ซาลาเปาร้อนๆมันโถลูกโตๆทางนี้ เสียงจอแจของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดดังจนได้ยินมาถึงหูของหนิงเยี่ยนเธอลูบท้องพร้อมมองไปที่ซาลาเปาและมันโถสุดท้ายเธอจึงพาเจ้าหนูน้อยไปที่ร้านขายเกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวน้ำสองชามเอาไส้เนื้อหนิงเยี่ยนตรงไปสั่งอาหารเมื่อสั่งจบเถ้าแก่เจ้าของร้านก็ขานกลับทันควัน ได้หนิงเยี่ยนปลีกตัวออกมาและตรงไปยังร้านซาลาเปาเธอซื้อซาลาเปาสองลูกแล้วกลับไปที่ร้านเกี๊ยวน้ำเธอเอาซาลาเปาให้เจ้าหนูหนึ่งลูกแล้วเริ่มมองดูไปรอบๆตลาดมีพ่อค้าที่หาบเชือกป่านมาขายส่วนตระงมมุมนั้นมีคนขายน้ำตาลปั้นแล้วยังมีคนรับจ้างลับมีดเสียงดังจอแจคึกคักช่างเป็นยุคสมัยที่วุ่นวายจริงๆเมื่อเกี๊ยวน้ำมาวางที่โต๊ะเนื่องจากนิสัยที่ติดมาจากภพชาติที่แล้วทำให้หนิงเยี่ยนกินมันหมดอย่างรวดเร็วเพียงแค่สองสามคำก็กินเกี๊ยวเสียจนเกลี้ยงชามแล้ว เจ้าหนูน้อยหนิงโหย่วอยู่เพิ่งกินไปได้สองคำพอเหลือบไปเห็นชามเกี๊ยวที่ว่างเปล่าของท่านแม่ก่อนจะขมวดคิ้วจนหน้าผากย่นและจากนั้นครู่หนึ่งก็ดันชามเกี๊ยวของตนเองส่งไปให้นาง ท่านแม่กินสิ นี่จะให้ตนแย่งเด็กกินหรือยังไงกันหนิงเยี่ยนส่ายหัวแล้วดันชามเกี๊ยวคืนให้เจ้าหนูน้อย เจ้ากินเถอะกินน้อยจะไม่สูงเอานะ พอโดนแม่ของตนจี้จุดเจ้าหนูน้อยก็มองแม่อย่างเคืองๆพร้อมกับก้มหน้าก้มตากินเกี๊ยวน้ำชามใหญ่ด้วยความน้อยใจ เมื่อเทียบกับเด็กในรุ่นเดียวกันก็มีเรื่องส่วนสูงนี่แหละที่ทำให้เจ้าหนูหนิงโหย่วอยู่รู้สึกขมขื่นเป็นอย่างยิ่งเจ้าหนูน้อยเริ่มกินอย่างรวดเร็วจนไม่น่าเชื่อว่าเกี๊ยวน้ำชามโตและซาลาเปาจะหมดเกลี้ยงหนิงเยี่ยนมองไปยังเจ้าหนูน้อยที่ตีพุงเพราะความอิ่มเธอก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรดีอิ่มจนพุงกางขนาดนี้ยังจะเดินไหวไหมนะหนิงเยี่ยนอุ้มเจ้าหนูพุงกางใส่ลงในตะกร้าสะพายหลังแล้วเดินไปยังร้านขายของชำท่านแม่นี่เป็นร้านลุงสอง เจ้าหนูน้อยที่อยู่ในตะกร้าสะพายหลังดึงแขนเสื้อแม่ของตนแล้วชี้ไปที่หน้าร้านขายของชำหนิงเยี่ยนมองไปยังที่ที่เจ้าหนูน้อยชี้ให้ดูร้านขายของชำของหนิงจี้หน้าร้านสะอาดสะอ้านใบไม้แม้แต่ใบเดียวก็ไม่มีสตรีที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไหวหน้าร้านคือเสี่ยวเหลียงชื่อภรรยาของลูกพี่ลูกน้องเธอ ไสหัวไปเจ้าขอทานไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเจ้าห้ามเข้ามาที่นี่นะหนิงเยี่ยนเพียงแค่มองอีกฝ่ายกลับถูกเด็กขายของในร้านถือไม้กวาดออกมาไล่หนิงเยี่ยนก้มมองเสื้อผ้าที่ตนสวมใส่ถึงแม้จะมีรอยไปอยู่มากมายแต่ก็ซักสะอาดไม่ได้เหมือนขอทานเสียหน่อยเมื่อมองกลับไปที่เหลียงชื่อนางยังคงปิดเปลือกตาอยู่บนเก้าอี้หวายทำท่าทางราวกับว่านางกำลังหลับอยู่แต่ขนตาที่กระดิกเป็นครั้งคราวของนางได้พิสูจน์แล้วว่านางแสร้งทำเป็นหลับ เฮ้อดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของเจ้าของร่างนี้จะแย่เอามากๆขนาดยังเดินไปไม่ถึงหน้าร้านยังถูกไล่ตะเพิดออกมา แต่หนิงเยี่ยนก็ไม่ได้คิดโกรธเคืองเธอหมุนตัวเดินไปที่ร้านของชำที่อยู่ตรงหน้าแทนและเจอเข้ากับเหมยโอเด็กขายของที่ฉลาดเฉลียวแม้จะเห็นหนิงเยี่ยนสวมเสื้อผ้าเก่าๆแต่ก็เข้ามาต้อนรับและแนะนำสินค้าให้หนิงเยี่ยนเป็นอย่างดี สักพักใหญ่ตะกร้าสะพายหลังของหนิงเยี่ยนก็เต็มแน่นไปหมดทั้งช้อนเงินคันเล็กเสื้อผ้าสองชุดข้าวสารเกลือน้ำมันเครื่องปรุงและอีกหลายอย่าง เด็กขายของเดินออกมาส่งหนิงเยี่ยนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มราวกับปากจะฉีกถึงหู เมื่อออกจากร้านขายของชำเธอก็เดินดูในเมืองอีกรอบพอเห็นว่าไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วเธอจึงตัดสินใจตรงกลับบ้าน อากาศในเดือนหกจะเดินไปทางไหนก็ร้อนอบอ้าวบนถนนแทบไม่มีผู้คนอยู่เจ้าเป๋หยางเอ้อที่ถูกมัดไว้กับหินโม่ก็ถูกแก้มัดแล้วหนิงเยี่ยนกลับถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพเธอหยุดยืนที่หน้าประตูมองเห็นสภาพรั้วบ้านที่พังเพียงเดินเข้าบ้านไปไม่กี่ก้าวก็พบว่าไก่ที่เก็บไว้ในครัวหายไปเสียแล้วกระต่ายในสุ่มไก่ก็หายไปด้วยเช่นกัน โดนขโมยแล้ว เจ้าหนูน้อยรีบวิ่งไปที่สุ่มไก่เมื่อเจอแค่สุ่มไก่ที่ว่างเปล่าจากนั้นน้ำตาก็พลันไหลออกมา ไม่ได้โดนขโมยหรอก บ้านหลังนั้นเอาไปแน่เกิดมาไม่เคยเจอใครหน้าด้านขนาดนี้ เธอวางตะกร้าสะพายหลังลงแล้วเดินตรงไปยังบ้านตระกูลหนิงพอถึงหน้าประตูก็ได้กลิ่นหอมเนื้อโชยออกมา เธอผลักประตูไม้เข้าไปยังไปไม่ทันถึงห้องครัวเสียงร้องด้วยความตกใจก็ดังขึ้น แม่นางตัวดีหนิงเยี่ยนมาแล้วหนิงเยี่ยนกลอกตาในลานบ้านมีหญิงสาวสวมกระโปรงสีแดงยืนอยู่อีกฝ่ายคือหนิงหวานนอลูกสาวคนเล็กที่ยังไม่ได้แต่งงานของยายแก่ต้าหลี่ชื่อหนิงหวานเป็นลูกหลงของยายแก่ต้าหลี่ชื่อทำให้ทุกคนในบ้านรักนางเป็นพิเศษหนิงหวานมองใบหน้าที่ตนจงเกลียดจงชังของหนิงเยี่ยนพลางเอ่ย เจ้ามาที่นี่ทำไมรีบไสหัวออกไปซะนางตัวซวยอย่าเอาเสนียดมาใส่บ้านข้า ทำไมกล้าพูดเช่นนี้ข้ามาที่นี่เพื่อมาหากระต่ายของข้าไม่อยากเชื่อว่าบ้านตระกูลหนิงที่มีทั้งการศึกษาและไรนาจะขโมยทั้งกระต่ายและไก่ของคนอื่น ขโมยอะไรกันทำไมพูดออกมาได้หน้าตาเฉยแม่ข้าอยากกินเนื้อแค่เอาไก่มาจากบ้านเจ้าสักตัวจะเป็นอะไรไปให้เจ้าได้มาลืมตาดูโลกเลี้ยงดูเจ้ามานานหลายปีกับอีแค่เนื้อให้กันไม่ได้เลยหรือไงได้ยินมาว่าเมื่อวันเจ้าก็ตีแม่ข้าข้าละอยากเปิดศาลบรรพชนตัดสินโทษเอาเจ้าไปถ่วงน้ำให้ตายเสียจริง ศาลบรรพชนเป็นบ้านเจ้าหรือยังไงคิดจะเปิดก็เปิดหนิงเยี่ยนเอ่ย ถ้าเป็นเจ้าของร่างคนเก่าได้ยินเรื่องศาลบรรพชนคงจะตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่หนิงเยี่ยนไม่กลัวกล่าวหาคนอื่นก็เอาหลักฐานมาสิบนตัวยายแก่ใจร้ายแม้แต่รอยฟกช้ำดำเขียวก็ไม่มียิ่งไปกว่านั้นเจ้าของร่างเดิมใช่คนที่กล้ามีปากเสียงหรือทำร้ายคนอื่นถึงขนาดที่กล้าลงมือตียายแก่ต้าหลี่ชื่องั้นเหรอต่อให้พูดไปคนในหมู่บ้านก็คงไม่เชื่อหนิงหวานเบิกตากว้างนางคิดไม่ถึงว่าหนิงเยี่ยนที่แต่ก่อนไม่กล้าปริปากพูดอะไรแต่ตอนนี้กลับกล้าต่อปากต่อคำกับตนและยังกล้ามาหยามศักดิ์ศรีถึงเพียงนี้หนิงหวานจึงอ้าปากด่า นางสาระเลวปีนั้นทำไมแกไม่จมน้ำตายตายไปซะหนิงเยี่ยนแสยะยิ้มออกมาทำไมเธอถึงไม่จมน้ำตายน่าเหรอเพราะฮ่องเต้ใหม่ครองราชย์ละมั้งจึงพระราชทานอภัยโทษให้เธอจึงถูกผู้คุมศาลไต่สวนปล่อยตัวออกมา เจ้าของร่างเดิมไม่เพียงแต่เสียความบริสุทธิ์แต่ยังทนมีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้แถมยังอาศัยอยู่กับบ้านตระกูลหนิงและไม่มีความสัมพันธ์ดีๆแม้แต่น้อย ปีนั้นที่เกิดเรื่องคนต้นคิดคนแรกที่เอาหนิงเยี่ยนใส่ฉลอมหมูถ่วงน้ำก็คือยายแก่ต้าหลี่ชื่อแต่พอรอดมาได้บ้านตระกูลหนิงกลับไม่อยากให้เธออาศัยอยู่ร่วมบ้านจึงขับไล่เธอออกไป ในหมู่บ้านแห่งนี้นอกจากหญิงไม่ตระกูลเฉินก็มีหนิงเยี่ยนอีกคนที่อาศัยอยู่คนเดียวถ้าอยู่คนเดียวก็หมายความว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆกับบ้านตระกูลหนิง แต่คนบ้านตระกูลหนิงกลับไปฉกของจากบ้านเธอไม่เว้นแต่ละวันช่างหน้าไม่อายเจ้าของร่างคนเดิมคงทนได้แต่หนิงเยี่ยนคนใหม่ย่อมไม่อยู่เฉย เอากระต่ายของข้าคืนมาไม่เช่นนั้นหนิงเยี่ยนคว้ากุมไปที่ข้อมือของหนิงหวานแล้วค่อยๆออกแรงบิด โอยโอยหนิงหวานส่งเสียงร้องโอดโอยราวกับหมูโดนเชือด พอได้ยินเสียงของหนิงหวานร้องออกมาอย่างน่าเวทนายายแก่ต้าหลี่ชื่อก็รีบออกมาจากห้องมองไปยังหนิงหวานที่ร้องอย่างโหยหวนจึงยื่นมือไปทุบร่างของหนิงเยี่ยน ทำอะไรของเจ้าจะฆ่ากันหรือยังไงนางตัวดีนี่มันจะฆ่าคนแล้วลูกข้าหนิงหวานลูกข้า นางตัวดีปล่อยเดี๋ยวนี้นะนางเป็นน้าของเจ้านะเจ้ากล้าลงไม้ลงมือกับผู้อาวุโสอย่างนั้นหรือเจ้าคนอกตัญญูนี่ข้าเบ่งนางสารเลวแบบเจ้าออกมาได้ยังไงกัน สวีชื่อที่กำลังยุ่งกับงานครัวต้องรีบวิ่งออกมาเมื่อมองเห็นหน้าขาวซีดอันน่าเวทนาของหนิงหวานก็รู้ได้ถึงพละกำลังที่ฟ้าประทานให้หนิงเยี่ยนตัวสั่นขนาดนั้นคงเจ็บเจียนตายเป็นแน่หนิงเยี่ยนคลายมือออกแล้วถามอย่างช้าๆท่านแม่ท่านย่าพูดอะไรกันข้าจะฆ่าใครได้ข้าก็แค่จูงมือท่านน้าเท่านั้นหนิงเยี่ยนเอ่ยพลางยกมือของหนิงหวานขึ้น ดูสิมือท่านน้าทั้งขาวทั้งเนียนนุ่มไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่น้อย